บ่ได้สมมันก็รสชาติมันก็ต่าง
ชื่อว่านี่ชื่อว่ากินนะบ่ย
โอ้ยพา
ซื้อมือไว้อีก
ซื้อไม่แจกให้เขาพากินคนเฒ่ากิน
เดมันมีหลายนี่ อันนี้หลายสัตว์สัตว์
ให้
ซื้อสู่ขอยกินนะนะ
หลายสัตว์สัตว์
อันอันนี้
เอาเจ้าอยากเจ้ากินแล้วใด
จักหลาย
ซื้อสู่สู่ขอยกินนี่
อันนี้นะให้ให้ซีบ่อยเนี่ย
บ่ได้ซื้อก็ชูเจ้ากินแล้วใดเจ้าไปพาเลย
เออความ ว่ามา
บ่อันซีบางหมากนี่นะหวานนี่บ่
บ่หากจะพาท่านได้
อันเดี๋ยวเอามีดปาด
อ่า
ตะวัน
งามบ่นี่นะ
งาป่าแต้มพี่น้องเอ้ย
โอ้ยงามแล้วข่อยก็เลย
งามปานแต้มเอา
โอ้ย
มาขายหมูซอยละหลายบาทนี่แหละ
ขายบางมูลหมากละเท่าไดนี่
อันนี้สามหมากห้าสิบ
สามห้าห้าสิบ
สามหมากสามหน่วย
ง่ายเท่ได้นะ
ทำมาหาซื้อ
สามหน่วยห้าสิบป้า
ห้ากระปิดนี่จากสวน
ขันเอาหน่วยหนึ่งเลยค่ะ
แล้วหนึ่งกับสามพัน
เก้าพันเลย
ขันเอาหน่วยหนึ่งให้เช้า
ถูกเนาะหมกโมแล้วเนาะ
สองมากกับสี่สิบ
ราคาถูกอยู่
สาม
คันสามหมากไปห้าสิบ
แม่นสามหมากห้าสิบหารถให้ถึงหมากสิบไปพัน
สามมากห้าสิบ
โอ้คันว่า
ยังหลายบ่อยู่สวนเบิด
กูมักชื่อลายนี่ว่าสามหมาก
เนี่ยอันห้ากระปิดขายช่องมือนี่ห้ากระสุกอันตัวอันนี้นี่
อ๋อตัวนี้น่ะมันมันเป็น
อันนี้กระปิดเศร้านี่นี่เนี่ยปิดเมื่อวานนี่
อ๋อปลูกเองขายเอง
แม่นปลูกเองขายเองรุ่นที่สอง
เงินใช้ทองเอง
ปลูกเองขายเองเงินใช้ทงเองไปซื้อเอง
แม่ แม่ซื้อเองอยากได้อยากอะไร
เฮาก็ลงทุน เฮาก็ลงทุนซื้ออัน
เป็นนั้นได้กับไรหลายอยู่ว่าปีนี้
ถ้าไล่รวมเบิด
ได้จากลาดปีนี้
หักก็ยังบ่ฮู้แบบว่าไล่แบบ
โอ้
เจ้าเฮ็ดเป็นยังเป็นยังอันนี้
พาเบิ่งแบบขายเบิดแล้วจังสิไล่ลงเบิดเลย
โอ้ยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีมา
แบบโดย
โดยสบายดีสักแก้ว
ซื้อว่าต่อราคาบังมู
สบายดีเด้ อ
เจ้า
โดย
เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจ้า
โดยอ่ะสบายดีมายังประกันเขามายังนี่
สบายดี
มาถามบังมูเพิ่นว่าหมากเท่าไรเท่านะพี่น้องเอ้ย
ซื้อหมกโมซอยเพิ่น
พอดีข่อยก็ว่าคืออยากของงูอยู่
อย่าเอา
ตามมาหาซิป
สามารถห้าสิบ
หาซื้อด้วยเดียว
บอกกับไปกินบดบ่ล่ะ
กินผู้เดียวนี่สิบ่เบิดได้นี่หน่วยใหญ่
ต้องซอยกันกินเนาะ
อ่ะก่อยสิชื่อ ให้
ให้ผู้สาวไปกินกินเบิดบ่หมาหนึงผู้เดียวเจ้าเบิดบ่
แต่พาลงมึงดูเอาคำ
กินอยู่คุมือ
คำบ่สุกข่อยบ่กล้ากินเลย
ให้เรามาฝาก
เออไปลองมึงดู
กินอยู่คุมือ
คันว่า คันว่าบ่ชุกก็ให้หนึ่งเอา
อืม
รู้สึกว่าหนึ่งเอา
เดี๋ยวมันบ่ชุกเนาะเฮ็ดจังได๋อย่างบ่ชุก
เอาไปมึงดูเออ
อะไรสาอะไรเรื่องอะไรหน่วยสิบห้า
ตัวนี้ก็คือกันบ่ตัวนี้ฮะ
อันนี้เลยสิบพัน
พี่น้องเอ้ย
อันนี้หน่วยสิบ
นี่ตัวนี้คือกันบ่
ปักไปสัดจัดสัดเลย
มาได้สามสิบ
โอ
เอ้าห
สามสิบ
้ย
น่วยนั่นสามสิบ
อืมหน่วย
แดงจ้อยห้วยแท้เนี่ยแดง
อันนี้เพิ่นผ้ายังนี่น่ะให้ซิม
พาให้ชิมไหม
ถ้าให้ชิมโอ้
แดงจ้อยห้วยแท้หมูเนาะ
อันนี้อันนี้ซีเมนต์ลายตัวอันที่เขาถามมาเสพ
แม่นี่ลายตัวนี้นี่ลายตัวออกใหม่
ซีมมึงว่าหาหน่อยหนึ่ง
นี่นี่ลาย
หวานบ่
ชีพแล้วบ่ซื้อก็ได้แล้ววะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่สุกจะชื่อให้ทีมงานกินลองเบิ่งก่อนว่าหมักหมูทางน้องเพิ่นนี่แซ่บบ่ซั่นเด้บ่าวกับไป
ชิมแล้ว เสื้อเสียมากเลยแล้ว
แม่น
โอ้ยอยากกินแน่เนาะแซ่บบ่หมูมัน
แม่น
บ่ชุกชื่อนี่
เอาจัดไปบ่าวกับไผฮะ
สามารถ
อย่าเอาหมากหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเลยเนาะคือกับปลา
เอา
เอาหมากนี่เนาะ
ชุกที
เอาบางอย่างวะ
เอาหมากนี่เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาชุกที่ซื้อหมูนั่งมาชวนทีมงานกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ยาว จ้ะ โดยโอเคพี่น้องเอ้ย
สิว่าสิบ่ทันได้กินสิกินในหม้อๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไป
ลองมาก่อน
ไป
อ่ามาเบิ่งเพิ่นพานแตงโมพี่น้องสิสุกบ่หรือว่าจังไดคันว่าบ่สุกก็
บ่ได้
ห่างว่าฉันไม่ได้สั่ง
สิให้หนึ่งให้ต้มบ่ครับเพิ่นว่า อ่ะรุ่นกันพี่น้อง
มาอันห้าพัน
บ่
มาลุ้นกันมึงดู
ห้าพัน
มาลุ้นก่อน
บ่ได้มาเบิ่งแหน่
มารุ่น
มาลุ้นก่อน
พันคือกันบ่
กันพี่น้องคันว่าบ่สุกนี่
ฮะ
อันนี้ได้สั่ง
มันมีมากสิบห้ามากสิบต้องมากสิบห้า
มาลุ้นมึงดูหมูมันนะมาลุ้นมึงดู มาลุ้นมึงหมูเพิ่นพี่น้อง
แหงมาหากะปิด
อ่ะ
อ่าลุ้นสุก
คันว่าบ่แดงนี่บ่สุกนี่ให้หนึ่งเอา
สุกหรือบ่สุก สุกหรือสุกโอ้
โอ้
สุกพี่น้องเลย
ถ้ากะปิดใหม่เด้คันว่าเฮาป้าไว้เทิงในแห้งสีสุกกว่านี้แห้งสีแดงกว่านี้
อืม
งามหมกโมเพิ่น
ปลูกเองขายเองผ้าเองอ่า
หวานคือไม่ค่าอยู่บ่เนาะ
งาม
สิหวานคือไม่ค่าอยู่บ่นี่
เนาะ
งามงามคือเจ้าของเนาะหมกโมก็
แม่น สีชัน
สีสันงามตา
แบบว่า
อืม
แบบว่ามันอันปิดใหม่เด้มันก็เป็นแบบนี้
เนาะ
คือว่าทางน้องนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ฮะ
เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ไปเอาก่อนได้
จบแล้ว
โอ
เปียงไง
มา
้เรียนจบแล้ว
อืมเอาแม่บ่ใต้เจ้าเอาก่อนได้เปียงไงได้กินลายได้
ข่อยบ่กล้าดอกใหญ่ปานนี้นะ
อืมคอยใช้อัน
นั่งนั่ง
คอยใช้จะพาไปชิมก่อน
หากินอยู่มื้อ
เอา ชิมมึงชิมมึงอยู่จะภาพหวานอยู่บ่
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เนาะ
เจ้าเลย
เอามึงอยู่บาซุกเจ้าน่ะคันว่าสมกับเจ้าว่าว่าหวานเด้อเป็นยังไง
มาสม
คันเฮา
หวานบอกกันไป
คันเฮาปะน้ำหล่นนี่
แม่นบ่
ลองลองลองมึง
แห้งมันสีแดงแล้วก็สิหวานมันสิกรอบ
บ่ได้ตัวข่อยบ่
บ่บ่ทั่วดอก
อันนี้ปะบ่เฮิงปานใดเนาะ
อื ม
แซ่บอีหลีเว้ย
แม่นเฮาปะบ่หึง
แน่ลูกค้า
โอ้
ขายอยู่สะ
เพิ่นลูกค้าเพิ่นมาซื้อเลย
ลูกค้าเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มาลูกค้ามาซื้อหมกโม
อืม มาเด้อมาเด้อเล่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 
ไปเลยเพิ่นว่าสามหมากห้าสิบ
สามหาสิบพันคันเอามาหนึ่งกับเศร้าพันพี่น้องเอ้ยหมังหมูใหม่ๆจะสด
ไปขายให้เพิ่นเลย
นี่ด้วย
จากสวน
เอาหมักง่ายเด้อมันจังแซ่บ
อันนี้สิบห้า
เอามาง่ายแซ่บแล้วก็ได้กินหลายมาง่ายนะ
ก็ห้า
ยาแต่บ่แซ่บแล้วบ่บ่บ่จักคนสายพันธุ์นี่
ลองลองก่อนเด้อ
ลองก็เด้อบักอะไรเด้อกินมาก่อนกินมาก่อนเด้อปากก่อนตัวนั้น
เราว่า
รุ่นฮัก
กรอบมันยังขาว
ฮักนี่ตัวมันได้เลยโอเค
ชิมมึงอยู่เจ้ากินมึงอยู่เจ้าน่ะจังหวัดตัวอยู่ก่อนกินชื่อจังหวัดจะแซ่บ
อีเดียว
แต่ในมือชิ้นแต่หมักน้อยจังเนาะ
แมน
ที่หมักใหญ่ลองมึงดูเนาะ
มันง่ายก็กินมันใหญ่ๆ
โอ
มัน้ง่ายก็เห็นกินหมากเดียวนึงก็หันไม่ได้กินหมากน้อย
กินน้ำยั่ว
บ่เฮากินเฮาไว้อยู่เฮือนเฮา
อืมมีบ่อยู่กับเจ้ากะเออเมื่อไรจะไปกินน้ำจ้ะ
ก็สิกู้ว่าและรุ่นที่สองน่ะ
บ่คันว่ามือคันว่ามือไหนเจ้าชิมหมากง่ายก็จะไปชิมน้ำเจ้าอ่ะ
โอ้ปลูกเอง
ยังมีใหญ่กว่านี้อยู่เพิ่นว่าติ
แม่นแม่น
บ่แม่นบ่แม่นซื้อมาขายเนาะ
บ่บ่ได้ซื้อมาขายครับ
ปลูกเอง กินเองขายเอง เอาเงินกระทงเอง
แม่น
แม่น
วู้เพิ่นนี่
จ่ายเอง
แม่นคือปลูกนี่ ถ้าน้องตะวันนี่ปลูกทุกปีบ่หรือวันใด
แม่นปลูกทุก
ปลูกทุกปีพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เรียนจบมาแล้วประมาณห้า
โอ
จบห้องไหน้ก็
มเจ็ด
บ่เจ็ดจักปีแล้วจ้ะ
บ่ได้ไปเรียนต่อเนาะ
สสี่
ในครอบครัวนี่
24 ปี
ในครอบครัวนี่ มาปลูกผลผลิตนี่ เป้าหมายนี่สิเฮ็ดหยังต่อไปนี่
แบบเฮาก็ซื้อใช้จ่ายในครอบครัวได้
ญาติว่ามีแนว
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอันนี้แหละไป
บัดฮอดยามไปนาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นเฮ็ดให้เฮ็ดนา
ชีวิตพอเพียง
แบบซื้อปุ๋ยซื้ออิหยังแบบนี้นะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
คือตอนนี้หัน
เกษตร
ทางน้องตะวันนี่ยังโสดบ่
แม่น
ยังโสดเป็นสาวพี่น้องเอ้ยอายุ24ปีคันใครสนใจ
ได้มีผู้ว่าแล้ว
อยากมี
บอกกับไผได้มีผู้ว่าแล้วคนว่า
หมากหมู คันว่าใครสนใจอยากมาขายหมากหมูซอยก็มาได้
ก็หยอกเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
มาซื้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
จักเพิ่นมีบ่มีหรอกเฮาก็บ่ฮู้นะเพิ่น
โอ้ยจักเพิ่นมีผู้บ่าวหรือว่าบ่มีก็เว้าหยอกนัวหัวม่วน
ยังยังบ่มีดอก
ยังบ่มี
แม่ค้าเพิ่นจักหน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะพอเพิ่น
ก็หยอกให้เพิ่นมีอารมณ์ขับขันแน่เนาะ
แม่น
นั่งอยู่คนเดียวโดดคันลูกค้านานมากโอ้ย
เหงานอนชอก
เหงาแล้วเนาะ
แม่น
พากันปาดลายกินเบิดบ่
เมื่อยเมื่อยจะปัดได้ ปัดปัดปัด
กินบ่เบิดเนาะ
เออ
ปัดปัดโทรศัพท์
กินในรถเด้อเจ้าเด้อ
แม่นเลยเมื่อยแต่กดโทรศัพท์
ปาด
แมน
ของเตะดีกว่าของเสียเนาะ
จัดไปชาเอาใส่ก็เบิ้ง
ว่ากันไป
เบิ้งหน้าทีมงานทองแตกก่อนพูดแล้วพี่น้องเลยนี่ผู้นี้ว่านี่ฮะผู้นี้แหละทองแตกเอาบานนี้บักมูยังอีกตั้ง
หมากครึ่ง
ห่วย หมากยังบ่ได้รวมกันนี่
เออ แมน
คำว่าคำว่าโทษผู้เสียกะ
บ่บ่เป็นหยัง
อาหารได้จะแตกกันโทษได้แตก
บ่เป็นหยังกินของหมอนะปลอดภัย
อืม
ปลอดภัยไร้สารไม่กลัวพี่น้องต้องห่วงรับประกัน
แม่นรับประกัน
ไปกินไปอิ่ม
มีแต่คนเดียวซื้อเจ็บท้องเราบ่ได้ใส่สารเคมี
เนาะ
เพิ่นบ่ได้ฉีดยาเนาะ
บ่ได้ฉีดยาตัวนั้นลง
ก็เสียงอ่ามีเสียงรถเสียงลากก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเราก็ซื้อหมัก
อืม
ลูกค้าไปโทรมาสั่งหมูนะพี่น้อง
หมูอยู่แคมป์ทางพี่น้อง
แม่น
ตัวได้แซ่บกว่ามาใต้
ตัวนี้แล้ว
ตัวนั้นบ่
เอาค่ายของหมูได้
ค่าหมักเดียว
เฮ็ดจังได๋สิเบิดจับบัดนี้
เอาเสื้อทงยางมา
พอครับ
หาลายทันที
เอาเสื้อทงยาง
ถ้าลองเบิ่งนะว่าหมากได้สิแซ่บ
ข้อยแบบบ่เคยว่ากินหมูหลายสิเทื่อเลย
เอ่อหมากอะไรมันสิ
กินได้มีแต่
บาดกว่ากันเนาะคนละพัน
เข้า
อืม
เนาะ
ห้องน้ำ
คนละพันกัน
บ่เจ็บดอกท้อง
ไม่ได้เป็นกาบนากว่า
ข่อยน่ะกินหลายไม่ได้อิ่มนะข่อยน่ะ
อืม
ช่วงนี้ฮะ
กินกินกินมันเบิดได้
บ่มักนี่อยากจางเนาะตัวดำเนาะ
แม่น
ตัวนี้กลางเป็นบาทกว่า
ตัวนี้หวานรสมันต่างกัน
จางกะ จางบ่ย่างเอาเกลือใส่ตรงนี้ก็กิน
เกลือบ่บ่มากน่ะ
บ่ต้องห่วงเนาะ
ป้ามันป้ามันเข้าคอกว่านี่ให้มันแดงกว่านี่มันก็สิหวาน ตัวนี้ทำแบบเขาปิดใหม่ อันนี้ก็เห็นมันก็ปิดใหม่
แต่ว่าหมากหมากนี่กาบอย่างหนาแน่เนาะแต่ว่ารสชาติแซ่บกว่ากัน
มันเป็นพันธุ์คนละพันธุ์กันต่าง
อืม คือบ่ปลูกพันธุ์นี่เลยจ้ะ
ตัวนี้เราเก็บไว้โดนก็สินานเน่าเนาะตัวนี้
ซื้อหลาย
อ๋อ
แม่น
ป่องเฮาซื้ออันปีนี้ประมาณสามสี่ป่องละ
เพราะว่า
เอ
ซื้อแบบซื้อหลาย
อมา มาปลูกร่วมกัน
แบบ บ่มาปลูกแล้วมันแบบมันบ่เป็นเด้ มันบ่ออกในมันนะเฮาปลูกแล้ว
อ๋อ
ไปซื้อมาอีกบ่ออกก็ไปซื้อมาอีก
อ๋อมันตัวออกตัวบ่ออก
อืม
แม่นตัวออกบ่ออกเฮาซื้อในมันนี่ซื้อเบิดหลายในมันนี่
ในมันนี่เป็นมันเป็นธงบ่
ปลูกคู่ปีบ่
เป็นป่อง
ป่องป่องเท่าใดอะ
บ่ปลูกคู่ปีบ่ปลูกหมูนี่
ป่องหนึ่งประมาณสามแสนป่องหนึ่งห้าแสนประมาณนี้
ป๊าด
สองแสนสามแสนมันมีแบบแต่ละราคาเด้
เออ
แบบบางอันบางป่องมันก็แบบเป็นแบบมันบางโมมันหลวมมาเด้ แบบนี้เม็ดแบบมันลายผัดนะเด้
โดย
ทางเดียวกับหมากน้อยหมากใหญ่เนาะคันเฮาซื้อปองราคาถูกกันแม่นบ่
บ่มันเห็นแบบมันผัดหลวมแบบนี้เด้สีดำแน่สีนี้แน่
แต่ว่า เป็นเป็นนี่ในในมันนั่นตัวใดอันแพงกว่ากันละ
ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดแพง
เออ
อืมบ่ฮู้เราบ่ได้ซื้ออ้ายเอาไป
โอ้
มันมีป่อง300,000ป่องละ 500,000ป่อง้ 200,000
อ๋อ โอ อยากอยากรู้ว่าปอง500,000นะตัวใดนี่นี่
ซึ่งมันรวมกันเด้
น้องรู้บ่
มาเลบ่
สิเป็นตัวนี้แหละ
คือจะเป็นมาเลขเบิ่งนี่
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อบ่
ตัวนี้มัน
อืม
เพราะว่า
รวมกันกับตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้มันรวมกัน
โอ
มันเป็นพันธุ์รวมกันเด้
้
อันนี้อะ
แม่นมันเป็นพันธุ์รวมกันมันออกปลูกให้เดียว
ปลูกปีหนึ่งจักพันคุ้มนี่
ปีนี้นะ ปีนี้นะพันหนึ่ง
อ๋อ
คันปลูกหลายกว่านี้แหละยันน้ำบ่กุ้มบ่หรือว่ายันกลัวบ่กุ้มมัน
พวกกุ้มกับอันพุ่นบ่พอเราต้องได้ซื้ออันประมาณสาวสาวพัน
อืม
แบบซื้อหลาย
ชื่อ ชื่อคนกี่งัวกี่กล้วยอะบ่
แม่แม่
เอาละสาพันผู้ใด
ซื้อปุ๋ยกะ
ถือว่าบ่ได้ใส่หืดใส่ยาเนาะ
แม่น
มีแต่ใส่ฝุ่นคอก
นึกว่า
ฝุ่นพอก
ที่ว่า ที่ว่าน้ำคอกตัวเองนะบ่แม่นเนาะ
น้ำพอกตัวเองมันบ่พองัวสองสามตัว
อืม
เออ
มันแบบ มันบ่พอเราต้องได้ใส่ตอนตะบิดกับขี้แก้บก็ได้ซื้อขี้แก้บพร้อมเป็นโหลดโหลด
อืมว่ามากินก็ปลอดภัยเนาะพวกอันลูกค้ามากินก็
อัน
มาลมแห้งแค่มันนี่
แม่นเสียงลมเสียงปลาตังพี่น้องเอ้ยปุ๊บปุ๊บบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มฟังหลังบ่ได้ยินหน้าฟังหน้าบ่ได้ยินหลัง
ขัง ขังขังก็บ่อยู่
ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นกับมันก็ติดอยู่ทางดำนำนะ
แม่น
แม่นจักเสียงรถจักเสียงยนต์อยู่ในนี่ฮะบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่
ทางรถแล่นไปแล่นมา อืม เพราะว่าน้องเพิ่นก็มาขายอยู่แคมทาง
มันหลบ แม่นอยู่
แม่น
มันจะได้ขายดีแน่เนาะ
แถว
แต่ป่านนั้นก็ยังได้มือละแสนหนึง
ไปทาง อืม
เมื่อวานนี้บ่ฮอดแสนจ้ะ
นั่ง
เมื่อวานนี่แหละ
อ่า
แม่น
นั่งจนเหงานอนเพิ่นว่ะ
บ่ได้ขาย
บ่มันบ่แม่นหยังฮ้านฮ้านบักโมหลายเนาะ
แม่นห้างหมูหลาย
ช่วงนี้น่ะหลายเฮาแล่นลงมาบักโมหลายหลาย
บักโม่อยู่หั่นก็มีเนาะ
เองก็คนซื้อมาขายแน่
เฮาเฮาเก็บไว้ขายนำหลังหมู่หมู่เบิดก่อนนี่ก็เฮามาไว้ที่เก็บได้บ่หรือว่าใด
หลาย เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลาย
อ๋อมันเน่า
มากนี่เนาะมันสิเก็บได้โดน
มากอันนี้ก็เก็บได้
อืม
อืม
โดนประมาณเดือนปลาย
เออหมาก
อืมทานมาเล
แต่ว่าพันธุ์หมากดำนี่นี่บ่โดน
มาเลย
สิบ่โดนเนาะ
เบิ่งกาบมันเด้นี่
ก็
มันมันกาบมันบาง
แม่น
กาบบาง
ตัวนี้นี่กาบมันสินา
ถึงว่าสิบ่โดนก็ได้อยู่ครึ่งเดือนนี่กว่าว่ะเนาะ
ได้ได้
แต่เฮาอะมันสุกว่าจะขาล้นแท้เนาะ
แม่อันนี้ก็ได้เฮาสุกแล้วก็ขายให้มันในบ้านนี่เฮาก็ปิดหวานปิดอัน
แม่นเพราะว่า แม่นเพราะว่าเฮาก็อยากได้เงินได้บัดนี้
ขอนยังบ่เหี่ยวครับเนาะ
ก็จังจะขายนี่เนาะบาชุก
แม่เฮาก็ปิดนี่เฮาก็ปิด
แม
อยากได้เงิน
่
ใหม่ๆ
ปรุงหมูมาโดนแล้วอยากได้เงินแล้วมาชุกแล้ววะ
แม่นแหละเพื่อสิอันปลูกได้ซำนี้ก็
อืม
แม่
อ่า
เพิ่นสิได้สำนี้มากโอ้หลายเดือน
แม่น
ตั้งแต่เริ่มขายมาแล้วได้ประมาณเท่าใดแล้วนี่ฮอดแล้วบ่10 20ล้าน
บ่ได้ไปฮอดพุ่นดอกประมาณนั้นไล่เห็นเงินประมาณ4-5ล้านนั่นแหละ
โอ
โด
แต่เฮาลงเฮาก็ได้ทุน
้
โดยหาก็ได้ทุนเพราะว่าหมากโมก็ยังหลายอยู่เนาะ
อาจจะได้ทุนเนาะ
แต่ก็ได้ทึนน่ะมึงโม่อะสิเบิดแล้วบ่
เจ้า
แม่นสิหมูสิหมดแล้ว
ยังอยู่ยังยังเงินห่อเฮือนสองห่อเฮือนผู้อยู่เฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นเก็บไว้น่ะ
ยัง หาก็ขายนี่ได้รุ่นอันนี้แหละนี่ปลูกน้ำหลัง
อ๋อปิดเบิดคักแล้วบ่อยู่สวนมาเนี่ย
ยังพันเบิด
เพราะว่ามังม่วงเพิ่นปลูกสองรุ่นเนาะ
ยังอยู่
มันยังซ่องให้
โอ้โห
ให้กับบ่ได้แม่นให้ใหญ่ดอก
ก็ยังหลายอยู่เนาะ
ยังบ่แม่นง่ายๆพี่น้อง
ให้น้อย
อันเพิ่นเก็บเมื่อไว้ในเฮือนก็มีอีกได้ลุงใหญ่เอ้ย
มีเพิ่นขนไว้เรือนนี่
แม่คน
หากเริ่มเริ่มปิด
คนไว้
เริ่มทยอยปิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่เริ่มทยอยปิด
ตอนที่อันเฮามาซื้อเพิ่นตอนแรกน่ะคือว่าหากะปิดมื้อน่ะเนาะ
แม่นตัวนั้นก็รุ่นตัวทำอิฐแม่นเฮาปลูกสองรุ่น
ปิดครั้งแรก อ๋อรุ่นตะบิดเลยอะน่ะ
โอ้เป็นสองรุ่น
นี่รุ่นสองไงนี่
แม่นเฮาปลูก
รุ่นสองนี่นะ
นี่รุ่นสองเพิ่น
แม่นรุ่นสองแล้วอันนี้
แล้วก็ยังมีรุ่นสามอีกปุ่นยังอยู่ให้หน้าผู้รุ่นสามหายังไม่ทันปิด
โอ้มี รุ่นสามก็คือนับเงินบอกกันไป
รุ่นสี่ได้จ้ะใช่บ่ใช่เงินบัตรนี่
เริ่มลงไห้ลงนาเนาะ
โอ้ลูกค้าเพิ่นโทรมาอีกแล้วพี่
รุ่น ต่อไป
ลูกค้าโทรมาสั่งหมกโม่เพิ่น
น้องเอ้ย
เจ้าพี่น้องเลย
ได้ไปส่งให้เพิ่นนะนี่อืมตามสบายเด้อเด้อ
ไม่ยังสัดใสเลย
มันจะใช่
แม่นสัดใสแล้วแสบนี่นี่ค่ะ
ข่อยมีจะปาดดิปาด
อ๋อ มันเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้
มันมีหมากเดียวนี่นะ
นี่
นี่เด้นี่นี่เด้มือเจ้าเด้ฮะ
บ่บ่เอาตัวนั้น
นี่นะเสาแก้วนี่นะนี่นะ
นี่เด้นี่เด้
เดียวกันเนาะ
อืมอืมแม่น
โอ้หมกโมก็หลายพัดเนาะ
ได้ไปเลยนะ
หลายพัดเนาะหมกโมกันเนาะ
เอาตัวนี้
นี่นี่คือกัน
อันเดียวกัน
ตา
ได้กินบ่เบิดนะ
ตัวนี้
เออ
ตกเลย
ตกแตกเลย
นี่สัดใสแบบนี้
แบบนี้ก็จะใช้บ่
ปาดเก่งแน่
ดี
ไปส่งซีเมนต์เด้
บ่แม่นติบ่แม่นเป็นโมดำแบบนี้
อ่าผมฉีดยาลายกินนี่มันสิซ่า
อืมรำ
อืม
เล่นมันจะสุกอยู่แล้ว
บ่ได้พ่อว่างานหาที่นี่ไปก่อนนะ
ลูกเท่าไรนี่
อืมตัวนี้ถือว่า
แน่นหัวใจขึ้นลงก่อนนะ
ตัวนี้ถือว่ากินดีเนาะ
อืม
เอาเอาสามหน่วยหาสิบบ่
แม่นเอาไปใส่ถุงบ่
อืม
เอาเอาตัวนี้นะมันมันมันปุ่มแม่มันยาวหน่อยคือบ่ครับ
มันยาวเลยงาม เอาตัวนี้บ่คือว่าเอาอยู่คุณบ่
นี่
ตัวใดมันสิสิแซ่บนะ
น่าได้สีดำนะเด็กตัวนั้น
เออตัวไหนก็ได้อะใส่ถุงให้แล้ว
สีดำนี่บ่
ตามแล้วบ่มักข้าว
ครับ
ให้เพิ่นเลือกให้พี่น้อยเฮาเอาสามหน่วยห้าสิบค่าแล้วสองหน่วยแต่กินบ่เบิด
กินบ่เบิด
เออกินให้เบิดนะบอกกับไผนะ
ไม่มีบ่
เออ
ไม่ต้องห่วงยังกินอยู่นี่
ตัวนี้ก็บ่
เออ
ไม่รวดนี่
ป้าปันเคียงเจ้าก็ได้
ท้องแตกดีกว่าอาหารเจียนี่
อืมโอเค
เอาเจ้าอยากได้หน่วยใด
เอาได้ก็ได้ เอาโลดใส่ถุงให้เลย
เอามันช่วงที่แซ่บแน่นะเนาะ
นี่ใส่ถุงให้เลยปกติดอก
เอาที่แซ่บนะมีแต่เอาแนะนำตัวนี้แหละ
ให้แม่ค้าเลือกให้
ตัวนี้ว่าเจ้าขายนะได้ เจ้าสิให้ข่อยสามหน่วยบ่ลูกมันคือน้อยแท้
ได้ ว่าเอาตัวนี้แหละจ้ะ
หรือว่าเจ้าสิให้ข่อยสี่บ่
ลายต่างกัน
บ่บ่ยาดอกเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้เลย
เอาตัวนั้นแหละ
เน้นใหญ่บ่ <laughs> เน้นใหญ่อย่างเดียวบ่
บ่หมากน้อยนี่ก็สิเอาอยู่คันเพิ่นให้กะ
แต่มันแซ่บเอา
หาลายตัวนั้นแซ่บกว่ามันลายสับใสกาบมันบาง
แม่นอันสั้นๆนี่แซ่บ
แซ่บ
แต่ว่ามันบ่มีหมากใหญ่เนาะ
เจ้าคือว่าว่ากินนี่พันนี่แซ่บกว่า
แซ่บ
บัดนี้เพราะว่าพันธุ์แซ่บกว่ามันก็มีแต่อันแซ่บแล้วเจ้านี่
สับใส่ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
แซ่บคือการแซ่บเป็นคนละอย่าง
แม่น แซ่บคนละแนว
นี่พี่น้องเอ้ย
ว่าง่ายพังว่าเบิดหมักแตงโมแล้วนี่แซ่บไปกูสายพันธุ์
แม่นแต่ว่ามันแบบแล้วแต่คนมัก
นี่
แซ่บกับผู้มักคักกับ
แม่น
แม่นแซ่บ
มีสิ่งสำคัญนะ ต้องหาพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง
แซ่บกับผู้มักคักกับผู้กิน
พ่อแม่พี่น้องกินโตอีก
อันนี้ก็ใส่ถุงโลดแล้วอันนี้คือผมค่อยเบิ่งนี่สงสัยกินบ่เบิด
เจ้าสั่งเมื่อยังเหลือกินอันนี้ครับ
มันบ่เบิดดอก
ยิ้มนี่แหละใส่โท
เอาจัดให้ให้สิห่อตัวนี้นะ
เอองิมน่ะใส่ งิมน่ะใส่ถุง
ฮะให้สิห่อมุกตัวนี้นะ
เอาเอา
กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดได้
อืม
กินบ่เบิด
เอาไว้ให้น้องเพิ่นกินเพิ่นก็บ่กิน
ตัวนี้ก็ฮอ
เพราะน้องเพิ่นเคยกิน
ตัวนี้ให้ให้ว่าบาต้ากินตัวนี้มันปากเขียงเขา
ทีมงานเราสิกลับเลยบ่บัดนี้นะ
จังว่า
เดี๋ยว
ทำให้ได้มีแบบงูเลย
คือว่าซื้อบักโม่เลยคือสิได้กลับเลยเนาะ
แม่น
เบิ่งนี่
ลาพาจากกันไปเนาะ
ได้ของงูเลยเด้นับเลยแล้วแบบ
แม่ เนาะอำลาพาจากน้องเพิ่นขอบคุณมกขอบใจเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆเจ้า
เอ้า
อ่ามาเที่ยวหน้าชื่อมาอีก
ลืมให้ค่าบังมู
อ้าว
เอาข้าว
ว่าสิกลับบัดลืมบัดนี้
ว้าว ว่าสิกลับมันลืมเอาเงินให้ค่าบังมูไปเลย
อืม
อืม
อ่าๆๆโดย
ขอบใจหลายๆ
เสียงหน่อยเพิ่นสิห้อง
โอ้ยขอบขอบใจ
ขอบมกขอบ
กำลัง
อะไร
ขอบมกขอบใจหลาย
ไว้ไว้ว่าอ้าวคือบ่ค่าบังมูวะ
ขายที่ได้ขายมานเด้อ
ๆอ่าให้มานๆอ่าได้รับลาน้องกันเนาะ
ไปทางเฮากะ เจ้าโอ
อ่าอ่า
เคพี่น้อง
สบาย
สบายด
เอาสบายดีี